มื้อนี้มาตามแม่ตุ๋ย ให้เข้าคักเข้าแหน่ฝันเห็นกองข้าวกองเดียว เข้าเก้าหนึ่งตรงตรงๆแม่นปานจับวาง ลูกชายก็ฝันเห็นว่างูหลั่งเข้าบ้านเป็นฝูง พ่อลีก็ฝันเห็น นกอินทรีทอง ในตำราก็ว่าเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งของพ่อลีของแม่ตุ๋ยก็เก้าหนึ่งลูกชายก็ฝันงูเข้าบ้านเป็นฝูงคืนหลังมาก็ฝันว่างูเงินเต็มในบ้านเป็นกอง บ้านออกบ้านเลขที่ทั้งบนทั้งล่าง สุดยอดอีหลีหมดครอบครัว จะเป็นตัวใดงวดสิมาไปตามต่อกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวแม่ตุ้ยฟื้อฝันแม่นทักแท้ฝันเลขตัวเดียวห้างเดียวขอกินแขนนี่ไหมสี่เก้าหนึ่งนะครับแม่ตุ้ยฝันเห็นกองเข่านะครับ เป็นเข่าหนึ่งซกก็เลยพาตีกันตีเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่หนึ่งนะครับกับเข่าอีหลีพี่น้องเอ้ยเก้าหนึ่งตัวเดียววงกลมให้พร้อมนะพอดีเนาะ
ครับ
วงกลมตัวเดียวสำเนี่ยเก้าหนึ่งแขนแขนนี่พี่น้องตรงตรงๆพอดีหลีเนาะนะครับ ให้แม่นกลับหัวนะแม่นทั้งบนทั้งล่างอย่าไม่หลายตัวหรือว่ากลับให้นะครับก็ถือว่าเพิ่นฝันแม่นอีหลีสำหรับแม่ตุ๋ยนะครับ
ค่ะ
อืมแม่ตุ๋ยนี่คือมีซองของแม่ตุ๋ยว่าแม่นบ่
มีแล้วค่ะ
อ่าฝากซองนะ
ฝากช่องแม่ตุ๋ยรวยรายวันในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืมนะครับเพิ่นได้เฮ็ดช่องเราเด้อนะครับแม่ตุ๋ย
เพราะว่าก็ยอดชั่วโมงเดี๋ยวแต่ยอดชั่วโมง
นะครับก็สิพลาดแล้วเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเพิ่นฝันแม่นอีหลีเนาะ
ค่ะ
เอาบัตรหนึงก็เอาลูกชายนำเนี่ยเพราะว่าลูกชายคือแม่นเหมือนกันแต่ลูกชายก็ได้
ลูกชายนี่โอ้ยคักบักอันนี้เลยหลายแต่
ลูกชายฝันว่างูนะครับ
เว้าเว้ายาก
อืม
เว้ามันคือแม่มันตั่วแม่มันฝันยากแต่
เต้
เพิ่นบ่ค่อยอยากเว้าดอกเราสอเอาเพิ่นจั่งเว้าให้ฟัง
ว่าลูกเว้ายากมา ยากคนละแบบ
อั่นสอถามเอาถามว่าฝันว่าจั่งใดเพิ่นเออ
อืม
ซื้อเอาโลดบ้านเลขที่ ซื้อเอาบ้านเลขที่อย่างเดียวเพิ่นว่า
อืมเพิ่นฝันว่าอะไรก็แม่ตุ้ยลูกชายโอ้
ฝันว่างูหลั่งเข้าในบ้านตั้งหน้าสิเข้าในบ้านเป็นพันๆตัวเพิ่นว่าเป็นฝูงน่ะแหมเพิ่นว่าหลายเพิ่นว่า
อืม
จนว่าอั่นย้านจนว่าไหลเพิ่นว่ามันหลาย
อืม คือว่าก้อนเหล็กออกมือหนึ่งแล้วแม่นรักมือเหล็กมือเหล็กออกเลย แล้วตื่นสวยแม่นบ่
ตื่นสายก็ฝันว่าเงินกองบักใหญ่เป็นล้านๆกองอยู่ในเรือน
เสียดายเนาะบ่ได้เอามาลงให้เนาะ
เออ เสียดายเสียดาย
เลขเข้าคักเนาะเทิงฝันว่าเงินกอง
ให้ได้ลงให้ได้ลงเอามาลงเนี่ยโอ้ยพี่น้องก็สิรวยเสียวสาเนาะ
แม่น
คือว่าเด็กน้อยเขาเป็น
แต่ว่ามันก็มาบอกอยู่ มันก็บอกตอนมื้อเลขออก
เออเขาบ่อยากออกกล้องเขาเว้าให้ฟังก็เลยเอามาเว้าแทน
ตื่นสายเล่นดนตรี
ตื่นสวยเขาไปเล่นดนตรีกลางคืน
ค่ะ
เที่ยเขาสิลุกกับเก้าโมงสิบโมงแล้ว
ค่ะ
นะครับเนาะก็เลยบ่ได้ลงให้ให้ได้ลงว่าเพิ่นฝันงูเข้าบ้านเราได้เงินเป็นล้านเนี่ยโอ้พี่น้องก็สิเนกเซลซาเนาะไม่ตุ้ยกับคักคือกันได้ไม่ตุ้ยฝันว่าได้ก็
ฝัน ค่ะ ฝันว่าเห็นกองข้าวนึ่งสุกแล้วกองบักใหญ่กองใหญ่กึมๆอยู่ เพราะว่าเป็นข้าวเหนียวที่เขานึ่งสุกแล้วแหม
อืม
ก็ฝันส่ำนี้
เนาะแต่ว่าคุกเส้นนั่นนะแม่นคุกเส้นทั่วแม่นเนาะ
คุกใส่ถั่วตัดหมอรวยก็เลยตี491
เออนะครับเป็นหยังคือว่าซีเนี่ย
ถั่วตัดนะ
เข้าตัดบักทั่วตัดมันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย
เออถั่วตัดนั่นบักถั่วตัดเราแหมเขา
มันเป็น
เขาหั่นเป็นชิ้นน้อยน้อยเดะ แล้วเขาก็ห่อยคลุกใส่กันแหมนี่นี่คลุกใส่เฮ็ด
อืม ครับ
อืม
หมอเลยว่ามันบุทั่วตัดกับสี่เหลี่ยมแล้วมันบ่เคยเป็นแนวอื่นเดียวแล้วเนาะ
เออเพิ่น เลยว่าเอาไปใส่สี่สี่เก้าหนึ่งว่าซั้นนะ
แม่นๆ เป็นสี่เหลี่ยมอีหลีเนาะ
เออ ครับ
อันมันนั่นก็สี่เก้าสี่หกเข้าทั้งบนทั้งล่าง
แน่นะครับก็คือว่าสุดยอด
ค่ะ
ทั้งครอบครัวเนาะทั้งแม่ตุ๋ยทั้งลูกชายเด้อนะครับ
ฝันเข้ากันทั้งสามคนเลย
อืมพอลี่กับเก่าดึงคือกัน
ค่ะ
พอลี่นี่รู้สึกว่าจะเห็นพยานซี่
ค่ะ
ทำนายฟันก็บอกว่าเก้าหนึ่งกับศูนย์หก
ค่ะ
หมอเลยว่าศูนย์หกมันออกแล้วเหลือเก้าหนึ่งตัวเดียวเราพอลี่เอาโลดนะครับ ก็ได้เว้าอยู่นะครับ
เข้าอีหลีเนาะ
เอาวิดีเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าสุดยอดทั้งครอบครัวเด้อนะครับ
ค่ะ
เอา FC พระชมหมาน้ำแม่ตุ๋ยเด้อนะครับก็ติดต่อทั้งมารวยกับพอลี่มาได้เนาะนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรมารวยกับศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ อืมเอาเบอร์โทรของแม่ตุ๋ยเด้อ
ศูนย์หกห้าศูนย์เก้าศูนย์สามแปดสี่แปดเด้อค่ะ
นะครับเพื่ออยากสนับสนุนนะครับค่ากาแฟเนาะหรือค่าให้ตะกินน้ำใจเนาะก็ติดต่อมาได้เนาะนะครับ แม่ตื้อก็สิมีอยู่บัญชีชากาแฟเพิ่นดอกเอาโชว์นี่นะมันก็ดีกันเด้อ
นู่น
เอาโชว์ก่อนเออโชว์ก่อนก็ได้เอาโชว์แม่ตุ้ยอ่านะครับนี่ล่ะแม่ตุ๋ยรวยละวันนะครับให้หาพอดีกับพี่แมทแม่ตุ๋ยรวยละวันเด้อนะครับเบอร์โทรกับเบอร์นี้ละ
ขยับเข้ามาอีกนิด
อืม
เออ
อ่านะครับ ตามนี้เด้อนะครับเอาแม่ตุ้ยโชว์ชากาแฟข้าวหนึ่ง จะช่วยโดนได้อนะครับช่วยพอดีๆเดี๋ยวจะบอกดอกอ่ะนะครับเอาตามนี้ได้อนะครับเพื่ออยากสนับสนุนค่าชากาแฟแม่ตุ๋ยเนาะอ่าเอาลงเลยครับ อืมเอาลงเอาลง
เอาลงเอาลง บ่เบิ่งมือตินี่บอกเอาลง
ครับช่วยโดนมาได้ เออนะครับ เพราะว่ามันผิดกฎ YouTube เนาะ
เอาลงเอาลง
YouTube เขาบ่อยากให้โชว์โดนนะครับเขาจะว่าเรียอะไร
ค่ะ
อันนี้เฮาก็โชว์ให้เพื่อว่าพี่น้อง ผู้เป็นเห็นแล้วแคปหน้าจอไว้นะครับ
ค่ะ
อยากสนับสนุนสนับสนุนโว้ยแม่ตุ๋ยก็ฟันแม่นแท้เดี๋ยวนะแม่ตุ๋ยอยู่ ก็อยากให้เพิ่นได้ใส่น้ำนะครับก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ หรือโอนมาบัญชีนี้ก็ได้ ถึงพอลี่ล่ะเอาพอลี่หมาน้ำพอลี่อยากส่งกับบัญชีเดียวกันนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
อืมลูกไส้เนี่ยถือน้ำลูกไส้พอลี่สิอยากสนับสนุนก็มาเด้อนะครับไม่ตื้อแล้วก็ถือว่าช่วงนี้ลำบากอยู่
ค่ะ
นะครับก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องคดีความใส่เงินหลายนะครับก็แถบว่ามีเงินใส่บ่มีเงินสุเรียก
ค่ะ ค่ะ
บ่มีเงินซื้อเลขเนาะเพราะว่า
ฝันดีไปได้ยังบ่ได้ซื้อเนาะพอลี่เนาะ
แม่นครับ แม่น
เพิ่นก็ได้มีแต่แนวตอบแทนแนวแบ่งปันพี่น้อง FC ก็คือ ความฝันแม่นๆทั้งครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะนะครับ พี่น้อง FC ผู้ใดโชคหมานหรือ อยากให้กำลังใจพอลี่แม่ตือก็ติดต่อมาเนาะทางเฮากับเป็นสะพานบุญให้นะครับ
เบิ่งแม่ตุ๋ยเอาโลด แป้งก็บ่ได้ทาลิปก็บ่ได้ทาเป็นหยังบ่มีฮอดเงินซื้อแป้งกับลิปสติกให้แฟนพู้นเดะบัดนี้
อืม
คักบ่
เพิ่นว่านั่นสิล่ะเพิ่นบ่อยากแต่งนะเอานะครับโดนๆมันจังจะฝันได้แม่ตือเป็นคนฝันยากจังหน่อย
ค่ะฝันยากแต่ว่าฝันน้อยๆเนาะ
ฝันได้หน่อยที่ยังไง
มันว่าก็บ่ถ้าฝันแม่ตุ๋ยนี่ก็สิบ่ได้ซื้อหลายโตน้อยๆฝันน้อยๆ
ครับผม ให้ผู้ได้มักไม่ตื้อก็ร้อยจังหน่อยเนาะ
ค่ะ แต่ว่าบ่ฝันไวเดะพู้นเลาะๆพู้นเนาะ
เราใครเรียกออกเนาะ
รอใกล้เลขออก
ให้ผู้ได้มักไว้มักขั้นใจมักได้ซื้อเลยเอาพอลี่ฝันแรกลงไปแล้วเนาะ
แม่น
ฝันต่องวดน่ะ
เพิ่นสร้างมาคู่กันตั่ว ผู้ฝันเร็วกับผู้ฝันช้า
บ่ฝันเร็วก็บ่ฝัน
พอลี่นี่เรียกว่าฝันรอด
อืม แม่น
ผู้นี้เลขออกปั๊บก็ฝันปั๊บ
มันก็ถือของเพิ่นถึงพอลี่เด้
จักเป็นหยังเป็นซั้นเดะล่ะ
อืมนะ
ผู้นี้ฝันต่องวดว่าแต่ออกแม่นได้เลยมา
อืม
นะครับพอลี่เนาะอืม
มื้อรุ่น
ของพอลี่เพิ่นให้ไปแล้วเด้อนะครับ
อันฝันแรกเพิ่นก็แม่นคือกันเดะล่ะ
เอาช่วงพอลี่ให้ก่อนก็ได้เพื่อพี่น้องผู้
อืม
ผู้อยากเห็นไว้เนาะ
อืม
ไปเอาแม่ตุ้ยมาของเจ้าเอาของพอลี่มาโชว์จังว่าเสียโอกาสพี่น้องนํเนาะ
อันไหนอันเฮา
เห็นไปน้ำกันไปโหลดไป
อันที่ลงไปแล้ว
มันได้ก็เรียกครอบครัวเดียวกันก็ล่ะ
บ่อันที่เฮาลงไปแล้วบ่
แม่น
ของพญาลี่นี่ล่ะเออลงโหลด
บ่อันที่เฮาถ่ายไปแล้วเดี๋ยวเสียไป
ช่วยงานเนาะ
การนั้นเลขมันออกผ่านไปหว่างหนึ่งนั่นล่ะ
อ่ะนะครับ เอาว่าน้ำกันเลยครับว่าน้ำกันโหลดยังไง
เบิ่งอยู่หั่นสิคร้านไป
เอานะครับของพอลี่ฝันแล้วเด้อนะครับบ่ต้องถาต้องคว้างเนี่ยของพอลี่นี่ล่ะนะครับ
ซ่อนไปคนอยู่
อืมเพิ่นให้มากเก้าสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดเด้อนะครับเพิ่นมักสี่เจ็ดราคาเขาก็ให้สี่ร้อยนะครับกระตัดสี่ศูนย์กับศูนย์ศูนย์เอาพอลี่ฝันยังไงต้องบอกสู่พี่น้องฟังเอาพอลี่ฝันยังไง
ฝัน ฝันว่าไปซื้อปลาชวนแม่บ้านไปซื้อปลาว่าอั่นพากันสิเอาหาปลามาเฮ็ดจักสิกินอิหยังนะไปฮอดพู้นแล้วไปซื้อปลา เขาว่าปลาหมดแล้วเบิ่งดูนี่ข้อยคั่วไว้มีแต่เกล็ดกับอั่นขี้ปลานี่เต็มถุงอยู่นี่ก็เลยว่ายังมีเหลืออยู่เดะแฮ่งมีเหลือแต่กุ้งสี่ตัวบัดนี้ เอาบ่นี่แม่บ้านคัดลาดขึ้นบ่ทันได้รู้ราคาจั่งใดจั่งบอกว่าเอาเอาเอาว่าเอาเอาเอาใส่ถุงโลดว่า เขาบัดถุงพัดบ่มีบัดนี้ไปเทขี้ปลากับเกล็ดปลาออก แต่ว่ามันผัดสิแม่นเขาว่ากุ้งน้อยรึใดเขาเอาอั่นเกล็ดปลาไว้ตั้งหลายเกล็ดปลาหลายซะเดะครึ่งถุงพู้นเดะ
อืม
แล้วเขาก็เอากุ้งใส่มันก็คือจั่งทรงหลายเนาะเอาเด้ฮ้วยก็เลยว่ามันแม่นบ่อั่น400นั่นเนาะเขาว่าเอาใส่ให้แล้วเพิ่นว่า400ว่านี่แหมฮ้วยมันบ่แม่นเดะอั่นกุ้งสี่ตัวหยังคือสิพอปานนั้นซั้นเดะ
อืม
คัน40บาทนี่มันสิแม่นอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้นะ
เจ้
เอา40บาทซะไปว่างี้ป๊าดเจ้ามาต่อหลายแสน เจ้ามาต่อหลายแสน400นั่นล่ะบัดนี้แม่บ้านเลยว่าเอาโลดเอาโลดเอา เอาเลยเอาเลยบัดนี้ว่าก็เลยได้เอานำเขา แต่ว่าในถุงนั้นเขาใส่แบบจกตาอยู่ดอกคือเอาเกล็ดปลาใส่หลายหลายเกล็ดปลามีอยู่ครึ่งถุงพู้นแหม เอากุ้งวางใส่ทั้งเทิงสี่ตัวซื่อๆแหม
อืม
ก็เลยอันนี้ล่ะครับ ฝันเป็นจั่งซี้ล่ะ
เอาเนี่ย
กุ้ง
ก็เลยอั่นตีได้แบบนี้ล่ะ
กุ้งกับเจ็ดปลาใส่กัน
เออ
เก้าเจ็ดก็ได้
ก็สิแม่นราคาเถียงกับเขานี่ล่ะติ
อืมครับ
เออ
ก็เลยลงมามีสองแบบ คือเอาแบบไงแบบบ่ต้องตีคือราคาค่าค่าสินค้าเลย
ครับ แม่นๆ
คือราคาสี่ร้อยพอดีต่อสี่สิบบาท
ต่อ40บาท
นะครับ ส่วนเพิ่นตีเนี่ยก็คือเก้าสี่เจ็ดกระตัดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสี่เนาะพอดีเนาะ
ครับก็ยังก็ยังอั่นคิดนำอันเกล็ดปลาอยู่นั่นนะ
อืมเพราะว่าเจ็ดมันหลายเป็นบ่พอดี
ครับเกล็ดมันหลายโพดแหมครึ่งถุงพู้นแหม
เด้แล้วก็ใส่
คือจั่งคือจั่งตอนเราไอ้
อืม
ไอ้ฝันเห็นอันนั้นแหมเห็นอัน
ปูซี่ปูสามตัว
ปูอั่นแกะอันเกล็ดปลาไปกองไว้จั่งค่อยกินนั่นแหม
เจ็ด มันมีเจ็ดบ่งวด
ก็เลยคิดว่ามันมีเกล็ด
แล้วก็ออกแปดเจ็ดแล้ว
มันก็มีเกล็ดคักๆแหล้วเนาะ
ติ เพราะที่ว่ามันมันแจกเจ็ดปลาไปกองมัน
นี่
ปูส
มีเจ็ด
ล่ะก็เลยก็เลยห่วงนำเกล็ดอยู่นั่นนะ
เออมันมีเจ็ด
ปูสามตัวพากันจับปลาตายมากิน กินก้อนสิกินนี่แกกินมากองมาน้ำกัน
อ่านั่น
เออแม่น
เฮาเลยตีซึ่งว่าจะตี
ก็คือว่า
ตีอย่างน้อยตีตอนตีไม่ถือหรอก แต่ว่าเรื่องมันออกแปดเจ็ด
เออแม่น
ก็คือปูแปดปลาเจ็ดเนาะ
เขาบ่แม่นถูกอยู่ติซั้นน่ะถูกอยู่เดะ
มันถือมันถือมันตีมันถือ
งวดนี้ก็มีเจ็ดเด้อนี่งวดนี้
ก็เลยว่างวันนี้มีมีเกตคือเขาเป็นกุ้งก็อาจจะเป็นเก้าเกตก็ได้
อา
หรืออาจจะเป็นจำนวนสี่เกตหรืออาจจะเป็นกุ้งครับจำนวนก็ได้
แม่นๆ
มันก็เริ่มมาเป็นเขาชุดนี้เนาะพอดีเนาะ
ครับๆ
เอาตามนี้เลยนะครับเก้าสี่เจ็ดตัวกันหกสี่เจ็ดนะครับพอลี่มักสี่เจ็ดนะครับ แต่ว่าก็การไว้น้ำเก้าเจ็ดกับเก้าสี่ส่วนราคากุ้งนะครับ
ครับ
ราคาสี่ร้อยบาท ตัดให้สี่ศูนย์ครับศูนย์ศูนย์เด้อนะครับ เป็นความฝันพอลี่
ครับ
พอไม่ตุ้ยฝันไป
อันผู้นี้
ยังมาฝันไงเด้
พากันฝันยากของพ่อใหญ่ลีนี่จั่งจั่งได้เห็นเร็ว
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอนะพอลี่นะ
บ่ต้องรอครับ มัน
อันนี้เพิ่นเพิ่น
มันจักเป็นจั่งใดดอกนี่ก็ได้
เพิ่นฝันเร็วพ่อใหญ่นั่นเลขออกแล้วเพิ่นฝันปั๊บโลด
อืม ลูกไส้เลยฝันไป
ความฝันนี่
ลูกชายบ่ทันถามเพิ่น
ปานถูกวางยาแล้วเด้อความฝัน
เจ้เอากะตามนี่เนาะอาจารย์เนาะแม่นทั้งครอบครัวเด้อนะครับ แต่ว่าแม่ตุ้ยท่านได้ฝันนะครับ ก็เอาความฝันพอลี่ไปเบิ่งก่อน
ครับครับ
บางคนอาจจะท่านเห็นแม่นบ่พอลี่
ครับ แม่นครับแม่น
บางคนอาจจะตีท่านได้แตก
แม่นครับ
ก็สรุปแล้วว่าพอลี่คักใจแล้ว ว่าอาจจะมีเจ็ด
คักใจ ครับ คิดว่ามีเกล็ดคักๆอืม
ครับก็เลยว่ามักสี่เจ็ดเก้าเจ็ด หรือจะเอาจำนวนเป็นเก้าสี่ก็ได้น้องพอลี่เนาะกุ้ง
ครับครับ
กุ้งตีเก้าแล้วก็จำนวนกับสี่ตัว
อืม
แต่ว่าราคาขายนั่นคือสี่ร้อยก็เลยเป็นว่าเน้นสี่เจ็ดกับสี่ศูนย์ในวันนี้ หรือพี่น้องมักเห็นทางใดก็เอาตามนั้นก็เรียกเอาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
มันนี่ถือว่าเป็นปริศนาหน่อยหนึงนะไก่โชคให้มันนะครับแต่ว่าไม่ตุ้ยนี่สั้นใดๆเนาะ
ฝันยาก
มันยาก
ต้องถามดอก
ฟันหน่อยๆ
ฝันน้อยๆ
เอาเขียนๆเลยเนาะ
ฝันน้อยๆบ่ได้หลายแล้วก็ฝันพุ่นล่ะเลาะๆพุ่นเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อืมต้องถามเนาะทีหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝันมื้อใดสิบอกอีกทีหนึ่งดอก
ครับผมเอาสั่นโชคหมานนะครับ เรียกสนับสนุนแม่ตุ้ยเนาะติดต่อมาเด้อนะครับ
ค่ะ
ทางช่องก็เป็นสะพานบุญให้นะครับเทิงหมอรวยเทิงพอลี่เทิงแม่ตุ้ยนี่แหละนะครับกับนำเสนอแต่แนวดีแฟนปันพี่น้องเอาติดตามต่อครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ